สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่อง ก็จะหาเรื่องราวข่าวคราว ที่จะมานำเสนอบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารากันอีกแล้วนะครับว่า
วันนี้ก็เหมือนเดิมก็อยากจะพูดหาหนทางทางออก เพื่อที่จะแก้ไขราคาน้ำยางสดที่ลดลงอย่างน่าใจหายทุกวันนั่นเองครับผม ก่อนอื่นจะไปเข้าเรื่องราวต่างๆ ก็ช่วยกดติดตามสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตาม และก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่อง และก็จะได้ไม่พลาดข่าวคราวของชาวเกษตรกรชาวสวนยางเรานี่เองครับผม คือว่าราคาน้ำยางสดท้องถิ่น วันนี้ก็ราคาก็จะอยู่ประมาณสัก 38-40 บาท และแนวโน้มอาจจะลดลงไปเรื่อยๆ อาจถึง 3 โล 100 บาท เพราะสถานการณ์โควิดที่มาเลเซีย ผู้นำเข้าน้ำยางข้นจากไทยปีละถึง 700,000 ตัน ยังล็อกดาวน์ปิดประเทศ อินโดนีเซียติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าพุ่งสูงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กว่า 20,000 คนต่อวัน ประเทศไทยก็วิกฤตไม่แพ้กันก็คือติดถึงวันละ 5,000 คนต่อวัน ทั้งหมดมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมยาง นี่คือข้อเท็จจริงที่เราต้องยอมรับกันให้ได้ว่านี่แหละก็น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ราคายางไม่กระเตื้องขึ้นนั่นเอง ผมไม่อวยใครนะ ไม่เพ้อฝัน แต่จะพูดความจริง ใครรับไม่ได้อยากด่าผมก็เชิญตามสบาย ถ้าจะอยู่กับปัจจุบันไม่ได้ก็อย่าหวังว่าจะมีอนาคตนั่นเอง ผมเองก็เคยบอกไว้ให้เปลี่ยนจากการขายน้ำยางสด มาทำยางก้อนถ้วย มีคนมาด่าทัวร์ลงตรึม หาว่าผมบ้าหรือเปล่า เอาน้ำยางมาทำขี้ แล้วเป็นไงตอนนี้น้ำถูกกว่าขี้ ส่วนสถาบันที่ซื้อน้ำยางสดไปทำยางแผ่น ก็เดินถูกทางแล้ว ถ้าเราไม่เข้าใจสถานการณ์ รอคอยแต่ความช่วยเหลือ โดยไม่พึ่งพาตนเองบ้าง เพื่อช่วยกันคลี่คลายวิกฤต ยากครับที่จะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นั่นเอง ผมคุยกับผู้บริหารการยางแห่งประเทศไทยแล้ว ให้เตรียมความพร้อมรองรับโครงการชะลอการขายน้ำยางก้อน ยางแผ่นดิบ งบประมาณมีบุคลากรพร้อม เพื่อจะเอาเงินสด 80% ให้พี่น้องชาวสวนยาง เพื่อไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ช่วงชะลอการขายยาง รีบทำเถอะครับ ผู้เกี่ยวข้องทั้งหลาย ชะลอขายกันสัก 2-3 เดือน ไม่ให้ยางออกสู่ระบบ เพื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลาย ด้วยข้อเท็จจริงที่ยาก ที่ยางทั้งโลกยังขาดตลาดอยู่ อาจทำให้ราคาเข้าสู่ภาวะปกติได้ นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับว่าเราจะช่วยยังไง การยางจะทำยังไงสำหรับเพื่อที่จะชะลอการขายยางก็ให้รีบๆทำกันเลยนะครับ